ทุกคนนะครับวันนี้มีช่อง IHASNOOB สองพันเก้า นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำของที่ ไม่ใช่มาบอกของที่ผู้เล่นใหม่ เริ่มต้นเลยนะ ได้ได้กันนะ ก็ น่าจะประมาณนี้ คือก็ขอบอกว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบ ของอุปกรณ์แบบ แบบตกแต่งเล่นๆนะ มันเป็นของเสริมมันก็เขียนเรื่องของเสริม ซึ่งผมจะมาบอกว่าของ เริ่มต้นผู้เล่นใหม่นะ อันไหนมันดีสุดในบรรดาพวกนี้นะ ถ้าเป็นของผู้เล่นใหม่ อันนี้ไม่มีอะไรไม่มีทำมันไม่ได้เลย ส่วนนี้เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ อยากได้ให้ sniper เอ่อ unit sniper ของคุณ เครดิตมันเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้อีก ส่วนหน้ากากส่วนอิมอันนี้ อันนี้มันคู มัน cooldown ให้สามสองในการวางเลยนะ เหมาะสำหรับคนที่อยากรีบๆ แต่ว่าผมบอกอันนี้มันว่า ส่วนกระโหลกของคอนเฮดเนี่ยอันนี้ ความเสียหายตอนหวยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มัน มันจะทำให้ ไอ้กระโหลกของคอนเฮดมันจะทำให้ ไอ unit ของเราราคามันถูกขึ้นนะนะ ส่วนไอ้ที่ผมใช้ปืนใหญ่ที่มีที่กดก่อนเนี่ยมันทำให้ unit ผมมีดาม damage มันข้อเสียมันเป็น damage ลบสิบสี่ แต่ว่า แต่ถ้าผมใช้ unit อะไรอะ อะไรสักอย่างเนี่ยยี่อันเนี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันจะเพิ่มยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคน เหมาะสำหรับที่ เหมาะสำหรับสายที่แบบใช้ unit เคลื่อนที่นะ ก็ ก็ประมาณนี้แหละครับ ส่วนคนที่ไม่รู้วิธีการเปลี่ยนหน้าก็กด เมนูตรงนี้ แล้วกดด้านซ้ายตรงนี้ อีกหนึ่งอัน มันก็จะเขียนหน้า ซึ่งมันมีหลายหน้าให้คุณเลือกเลย ซึ่งโดยเฉพาะหน้าซิกมา มีหลายหน้านะ มีหน้า F ก็มี เหมือน ARG ไอ้นั่นเลยอะไรนะ ไอ้ เดวิดโดสโทเรลสามสามสามอ่ะสามสามอ่ะผมเคยดูแล้ว เพื่อนผม ใช้หน้าไอ้นี่นะนี่ หน้าของฟิวเจอร์เอ็มเจผมใช้นี้ สำหรับคนอันนี้ผมบอกสำหรับคนที่ส่วนของคนที่ไม่รู้นะ ส่วน skin นี้ผมไม่ไม่รู้ โอ้ skin ต้องใช้นี้ใช่ไหม โอ้ โอเคทุกคนอันนี้คือสำหรับ อันนี้คือที่เปลี่ยนหน้าอันนี้คือชิมินถ้าเปลี่ยนได้ มีสองแบบนะ แล้วก็มี skin อันนี้ให้ด้วย ของ unique ตัวไหนก็ได้ที่คุณอยาก อยากนะ ถ้าเป็นนี้คุณก็ซื้อได้เลย แล้วแต่ว่าคุณมีเงินหรือเปล่านะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนะนำของผู้เล่นใหม่ที่ผู้เล่นใหม่ ไม่รู้ว่าจะเอาไงนะครับคนหรือไม่รู้ว่าเปลี่ยนหน้ามันยังมีเปล่าอะไรประมาณนี้ เออ เผื่อดูช่อง phillythesun มาแล้วแบบ งงๆเฮ้ยมันมันยังหายเปล่าความจริงคือมันยังไม่หายนะนี่ต้องแก้นะครับ คือประมาณนี้แหละครับสวัสดีครับ